สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะช่วง แกะกล่องนะคะ ไม่ใช่แกะกล่องสิคะเขาเรียกว่าแหกถุงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนเดิมค่ะ พี่พิมพ์ชอบใส่คุณบอกว่าเอ๊ะทำไมคะพี่พิมพ์พี่พิมพ์ซื้อบ่อยไปไหมคะโน่นนี่นั่น ก็เป็นชุดซัมเมอร์จำได้ไหมพี่พิมพ์เคยซื้อกางเกงตัวนี้แล้วทุกคน แล้วมันบอกว่ามันสั้นเกินนะคะกางเกงลายอันนี้ค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็บอกก็ใส่ไปสิคะสั้นๆบ้าง แต่ก็เลยส่งอันนั้นไปให้น้องสาวค่ะ เพราะมันสั้นเกินอุ้ยอันนี้ก็ นี่ขนาดเป็นไซส์แปดแล้วนะ ทุกทีจะใส่ไซส์หกนะคะ เสมอติ่งมากเลยค่ะ เจอกันค่ะ ค่ะ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ คนบอกทำไมเราต้องมาใส่เสื้อผ้าให้ดู มันเป็นแฟชั่นหน้าร้อนที่นี่ครับ อันไม่รู้มันจะเหมือนเมืองไทยไหม นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งตัวละยี่สิบสามสิบว่ากันไป ตัวนี้ก็ ตัวนี้ใส่ผ้าถูกๆ ดักๆค่ะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเจอกัน นี่ค่ะ มันเป็นชุดอะไรที่แบบว่า <laughs> ยืดตีนสามีมากเลยค่ะ โอ้โห นี่มันสั้นเสมอจริงๆนะคะ แบบว่า โอ้โห โอ้โห ก็มี อื้อหือ แต่คือใส่หน้าร้อนหน้าร้อนสบายๆ เข้าใจไหมตัวนี้ ห้าหกสิบ ไม่ใช่ห้าหกสิบบาท พูดผิด เท่าไหร่นะ เกือบสองร้อยบาทตัวนี้เนาะ ก็ใส่สบายๆ เป็นลายดอกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อันนี้ก็ต่อไปค่ะ กางเกงยีนสั้นสุดติ่งมากค่ะ ท่านนี้พับขึ้น โอ้โห แบบว่า ข้างหลังอะ ไม่กล้าใส่ไปไหนนะคะ เพราะโอ้โห ซีรีส์ห้อยสุดฤทธิ์ค่ะ ซิลิโคนห้อยสุดฤทธิ์ ไม่ไหวนะ โอ้ ถ้าใส่ตัดหญ้าแถวนี้นะ โอ้โห แล้วก็ใส่เสื้อแบบว่า ตัวนี้ก็เป็นไซส์ L ผิดอีก แล้วก็ล้างรถ โอ้ <laughs> มันสั้นเกินค่ะ ดิฉันไม่ใส่อะค่ะ ดิฉันไม่ค่อยใส่แบบสั้นเสมอหูสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบั้นท้ายไม่ได้สวยงามมากนะคะ มันก็ไม่ได้ดำนะคะ ผมมาแหกอะไรให้เขาดูล่ะ แต่คือว่า ไม่รู้สิ ขอดูส่องกระจกแป๊บนึง โอ้โห อันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำจะดีกว่าไหมในความคิดพี่พิมพ์นะคะ ไฮคัทอย่างนี้เหมือนกางเกงตัวนั้นพี่พิมพ์ใส่ โอเคค่ะ ตัวนี้ก็รวมๆ ฉันไม่ปลื้มสักเท่าไหร่นะคะ บ๊ายบาย